ทุกคนสุดยอดมากขอเสียงให้กับ BUS อีกหนึ่งที
จบแล้วเหรอเพลง
เยอะ
อ๋อนึกว่าจะร้องบัวด้วย
เมื่อกี้คือ fan chant นี่คือดังมากๆ จนทีมงานแล้วก็ทาง Central หาดใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าอยากจะบันทึกเสียงนี้เอาไว้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนเรามา fan chant อีกหนึ่งรอบได้ไหมฮะ
ได้
อะไรนะฮะ พันรอบก็ได้
ขอท่าประกอบ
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 ท่าอะไรอ่ะ ที่กระโดดโดดใช่ไหมโดดทีละคนใช่ไหมกระโดดเด้งอ่ะได้ได้โอเคนะเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้
ได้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  กระโดด
เดี๋ยวเราจะ fan chant อีกหนึ่งรอบนะครับ พร้อมๆกันนะ แล้วให้พวกเขากระโดดเด้งเอาให้สูงถึงเพดานฮอลล์
โอ้
เฮ้ย
ตามแผนชื่อใช่ไหมฮะ
สูงไปเปล่าวะ อ่ะ3 2 1
จบแล้วเหรอเพลง
เยอะ
อ๋อนึกว่าจะร้องบัวด้วย
โอ้โห เป็นยังไงฮะวันนี้ชาวหาดใหญ่ถูกใจไหม สดชื่นได้แรงอกไหม อ่านถูกไหมก็ไม่รู้
พี่ภู
นะเอาละครับ ก็วันนี้อยากจะบอกขอบคุณทุกคนนะครับที่รัก BUS แล้วก็รักดัชมิลนะครับหมดใจเลยนะครับขอบคุณที่มาชาร์จพลังใจกับ BUS นะครับแล้วก็นมเปรี้ยวดัชมิลในวันนี้นะครับสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวให้ ตัวแทนสักหนึ่งคน ฝากถึงงานวันนี้แล้วก็ฝากถึงดัชมิลหน่อยแล้วกันนะฮะ ใครดีวันนี้ใครดี
ผมขอส่งให้
ส่งให้ใครฮะ
เจ้าบ้านได้ไหมครับผม
เออเจ้าบ้าน
ไหนๆเขาได้กลับใต้สักทีหนึงอยากให้เขาพูดหน่อยครับ
แต่ว่าต้องพูดภาษาใต้ด้วยนะ
พูดภาษาใต้ด้วยเออ
โอ้ยากว่ะ ขอบคุณครับ ครับผมก็อุ๊ยค่อยว่ากันแล้วกันภาษาใต้เอาภาษากลางแบบทองแดงไปก่อน
เออ ครับ
ครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกคนก็สนุกมากๆ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้กลับมาที่นี่หลังจาก เกือบจะปีนะครับผมก็วันนี้ผมกับเพื่อนๆนะครับ น่าจะมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็น หลายชั่วโมงที่ยาวนานที่พวกผมรู้สึกว่า เออ เหมือนแบบทำงานมาอย่างเงี้ยวันนี้ได้เป็นการเติมพลังนะเช่นเดียวกับ เหมือนกับดัตมิว
อืม
ถ้าวันไหนทุกคนเหนื่อยนะครับ ก็แหมกรี๊ดกันใหญ่แล้วฝั่งนั้นน่ะอ๋อ อ๋อ
เขากี้ใครเขากี้ใครพี่พิม
ไม่รู้เหมือนกันนะกรี๊ดพี่อลันปะวะ ครับผมก็ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาเติมพลังให้กับพวกผมเหมือนกัน แล้วก็
ครับ
วันไหนที่ทุกคนเหนื่อยเนี่ยก็ มีพวกเราเสมอนะครับผมแล้วก็มีถ้าเหนื่อยเนี่ยก็เติมพลังด้วยดัตมิลได้เหมือนกันนะครับ
ขอเสียงกับ BUS อีกหนึ่งที เดี๋ยวเราปิดท้ายงานนี้ด้วยการถ่ายรูปนะครับอันนี้จะเก็บไมค์ไหมฮะ หรือว่าถือไมค์ได้ ถือไมค์ใช่ไหมพี่
น้องภู
เหมือนจะเก็บเหมือนจะเก็บนะแล้วขอซับหน้าเล็กน้อยนะครับ Let's go
Watch your step, watch your step.
อ่า
Oh na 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 step. Watch your step, watch your step.
ปังปังปัง
Watch your step, watch your step. Watch your step, watch your step, watch your step.
ไทยนู้นไทยนู้น
รอบหลายรอบแล้ว
หันหลังถ่ายรูปกันหน่อยนะครับอันนี้หนึ่งช็อตเนาะ